ภาคราชการนี่เยอะมากเหมือนกันนะคะ ตัวเลขล่าสุดเนี่ย หกร้อยห้าสิบห้า คนนะคะ อาจารย์หมอ อาจารย์มองกรณีการลาออกของหมอรุ่นใหม่ยังไงบ้างคะ
อ๋อหมอรุ่นใหม่รุ่นนี้คือจะหกร้อยกว่าคนนี่นะครับอันนี้
ค่ะ
คือมันเป็นตัวเลขที่เรียกว่าอยู่อย่างนี้มาก็หลายปีแล้วนะฮะหลายปีแล้ว
อืม ค่ะ
ต้องเข้าใจจากที่ตัวเลขเบอร์ปีนี้จะเป็นข่าวทางโซเชียลนะคนก็เลยรู้โอ้โหคล้ายๆว่าหมอลาออกมากเยอะที่จริงเป็นอย่างนี้ครับพอแพทย์จบปุ๊บเนี่ยปีหนึ่งเราก็ที่จริงก็แต่ละสถาบันรวมกันแล้วก็ได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามพัน กว่าคนแต่ว่าสอบได้ไปประกอบโรคศิลป์ก็จะเหลือออกมาประมาณสัก
ค่ะ
สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับนะคือถ้าคุณภาพยังไม่ได้เนี่ยแพทยสภาก็ยังไม่ปล่อยออกมา
อ่า
ก็ได้ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็ต้องมีการกระจายคือในปีแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าแพทย์ใช้ทุนหรือแพทย์เพื่อพูนทักษะแพทย์ใช้ทุนที่หนึ่งแพทย์พูนทักษะนี่ก็เป็นข้อกติกาของแพทยสภาไว้อันหนึ่งว่าถ้าท่านตั้งเป้าไว้แล้วว่าต่อไปอีกประมาณปีสองปีสามปีเนี่ยท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นทางด้านอายุรกรรมทางด้านหมอเด็กหมอสูหมอทางต่างๆเนี่ยท่านจะต้องผ่านแพทย์ผู้มีทักษะอันนี้เพื่อให้แน่นขึ้นอะไรนะเก่งขึ้นมากขึ้นนะครับและพอได้ปุ๊บท่านทุกคนก็จะเข้าไปแต่ส่วนหนึ่งเขาอาจจะไม่เข้านะครับอาจจะไปเรียนอะไรบางอย่างซึ่งแล้วก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็จะไปได้เลยแล้วก็พอปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมาครบหนึ่งปีปั๊บเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งออกก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยฮะสามสี่ร้อยคนอะไรเนี่ยเขาอาจจะออกไปทำอย่างอื่นเนี่ยแล้วก็รออีกสักพักหนึ่งที่จะไปเข้าไปเรียนในแพทย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
หลังปีที่หนึ่งใช้คุณปีที่หนึ่งเนี่ยตัวเลขมันก็จะดูเยอะ
อืม ค่ะ
เยอะนะเยอะเพราะว่าอ๋อเพราะเขาเขาก็ต้องไปพอเพิ่มพุทธปั๊บเดี๋ยวเขาก็เตรียมตัวจะไปอยู่นั่นอยู่เขาก็จะลาออกจากของราชการมั่งบางสู่
อืม
ไปอยู่ที่นั่นที่นี่แล้วแต่เขาก็จะมีที่ไปของเขาอยู่ตอนนี้ก็เลยคราวนี้เบิร์นก็อย่างว่าก็อาจจะมีข่าวเบิร์นมีท่านบางท่านก็บอกโอ้งานมันเยอะที่จริงก็อย่างว่านะครับมันเพิ่งเปลี่ยนผ่านจากนักศึกษาแพทย์จะเป็นแพทย์เต็มตัวเนี่ยแล้วงานต่างๆนี้ก็เนื่องจากว่าจะให้ไปอยู่เวรมั่งจะให้อยู่ดูดูคนไข้ด่านหน้ามั่งดูคนไข้ที่ผู้ป่วยนอกมันก็จะรู้สึกว่าเป็นงานที่เรียกว่าตอนนี้รับผิดชอบเต็มตัวแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเมื่อก่อนนี้ยังมีอาจารย์มีพวกนี้ที่จริงก็มีอาจารย์อยู่นะฮะแต่ว่าเนื่องจากเขาได้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบเต็มที่มันก็จะต้องแก้ปัญหาคนไข้ที่มาแต่ละคนแต่ละคนเขาก็จะรู้สึกบางอย่างแก้เออบางอย่างแก้ได้ดีก็มีความสุขไปบางอย่างแก้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญก็บางทีคุยกันบ้างถ้าได้รับคำปรึกษาก็ดีก็ดีไป
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
บางทีคุยกันติดต่อไม่ได้เขาก็จะเริ่มเครียดแล้วเอ๊ะถ้าจะถามใครอ่าเดี๋ยวนี้จะช่วยกันปัญหาคนไข้
อืม อืม
นะบางอย่างไปอยู่งานตรงนั้นก็ได้งานที่ว่าเขียนอะไรงานที่เขาอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่จำเป็นเลยมากมายเช่นไปขอใบรับรองแพทย์อะไรบางทีก็ขอจริงบ้างบางทีขอไม่จริงบ้างอะไรบ้างหรืองานอะไรบางอย่างหลายต่อหลายอย่างที่มานะซึ่งหลายต่อหลายอย่างที่สามารถจะแก้ไข
ค่ะ
ลดภาระของหมอพวกนี้ไปได้ก็มาเกิดขึ้นเช่นทะเลาะวิวาทกันดื่มเหล้าอะไรซึ่งเขามองดูพวกอย่างเงี้ยบางทีมันแค่แก้ปัญหานิดเดียวถ้าคุณไม่ไปติดยาเสพติดไม่ไปทะเลาะกันไม่ดื่มเหล้าไม่ไม่เมามันก็ไม่มาเกิดเรื่องที่ตรงตึกตรวจโรคหรือห้องฉุกเฉินอะไรกันนะซึ่งโรคพวกนี้สามารถที่จะป้องกันหรือทำอะไรได้เยอะแยะมันก็เลยกลายเป็นภาระที่เราเยอะมากเพราะว่าทั้งเรานี่เรา
ค่ะ อ๋ออ่า อืม ค่ะ
มีสิทธิประกันตั้งสามกองทุนใช่ไหมครับก็เข้ากันเยอะมากเลยก็งานมันก็เยอะหน่อยเพราะฉะนั้นต้องเราก็รุ่นใหม่เนี่ยแพทย์เราก็ต้องเรียกว่าอดทนมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งยุคนี้ยุคนี้กับยุคสมัยเมื่อสักสามสี่สิบปีก่อนเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
การแพทย์ความเจริญก้าวหน้ามันก็ต่างกันเมื่อก่อนเนี่ยจะเรียกว่าใครเป็นสโตรกใครเป็นกล้ามเนื้อหัวใจวายเนี่ยการรักษาก็จะเรียกว่าให้ยานิดหน่อยพอแต่สมัยนี้วิทยาการมันก้าวหน้าไปเยอะต้องรีบเร่งแข่งกับเวลานะต้องมาในสี่ชั่วโมง
อืม ค่ะ อ่า
ต้องรีบไปสวนสายสวนฉีดยาอะไรเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้งานมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเครียดเลยครับถ้าคนไข้บางคนมาถึงปั๊บเนี่ยเกิดเอ๊ะมันกล้ามเนื้อหัวใจวายฮะนี่นะตรวจเดี๋ยวว่าเมื่อแล้วเนี่ยต้องรีบตามเนี่ยมันก็จะมีความเครียดตามยังไม่ได้เดี๋ยวยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเรื่องการสื่อสารความอดทนเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยมันก็ต้องเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่แพ้สมัยเหมือนกันนะฮะที่แพทย์รุ่นใหม่เราก็อาจจะรู้สึกว่าตรงนี้ยังยังเรียกว่ายังบ่งเพาะมาบางท่านนะครับยังไม่เพียงพอเท่าไหร่ก็เลยทำให้มีข่าวว่าลาออกก็เลยกลายเป็นกระแสแค่ว่าลาออกเพราะไม่พอใจในระบบของ
ค่ะ อืม